จูดี้
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับยินดีที่ได้รู้จัก
พี่พี่จองจูดี้ครับจูดี้จูดี้จูดี้เราเคยเจอกันก่อนไหมครับ
อ๋อใช่ครับ ไม่เคยเจอแต่ที่ YouTube เจออยู่
จูดี้ตามไออินสตาแกรมพี่จองด้วย
อ่าใช่ใช่ใช่ครับ
ใช่ แต่ว่าไม่เคยเจอตัวจริงนะ
ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมากนอนไม่หลับทุกคนบอกว่าพี่จองหล่อมากพี่จองหล่อมาก ไม่หรอกพี่จองหล่อ
อ๋อแต่นอนไม่หลับแต่เวลาเขาเล่นโทรประมาณสิบนาทีก่อน
ก็มันมาหลับตอนเช้านี่ไงมันมาหลับตอนจะจะจะถึงนี่ไง
วันนี้ผมขับรถ
ไหนรถอยู่ไหนครับพี่จองครับ พี่จองพี่จองหล่อมาก
พี่จองหล่อมากเหรอ
หล่อ
จริงเหรอชอบไหม
ไม่ได้ชอบไม่ได้เพราะว่าทั้งใจจูดี้มีแต่คันเล่นแล้ว
อ่าเหรอ
อ๋อเหรอ
โกหกรู้ช่วงนี้เขาเล่นรู้สึกโกหก
โกหกคนโกหกเยอะมาก
ไงมาอันนี้มืออะไรไอ้ เร็วเร็วเร็วอ๋อให้เร็วนี่วันนี้ สีปากสวยมาก
อืมจริงๆ
อ๋อ
ไม่ได้ทานะ
โกหก
ตื่นมาก็สวยเลยไม่เคยทาลิปสติก
ทุกคนรู้อันนี้โกหก อ๋ออันนี้ธรรมชาติ
ทำไมครับ ไม่เชื่อหรอพี่จอง
ไม่เชื่อ ไม่เชื่อครับ
พี่จองเล่นตุ๊กตาไหมซื้อตุ๊กตาพี่จองไหมสีชมพู
โอ้สวยมาก
เอาไหม
ไม่เป็นไร
อันนี้ตุ๊กตากำลังลำไทยอยู่
ไม่ใช่ลำไทยเสื้อไม่โบราณ
เป็นตุ๊กตาสมัยใหม่ไม่ใช่ลำไทยอย่ามามั่ว
ใช่ มาม่วง
มั่ว
มั่ว
พูดไปเรื่อยอ่ะ
มัว
พูดไปเรื่อยอะมั่ว
จูจูดี้มัว
ใช่
โอ้วันนี้เรียนอีกหนึ่งคำครับ
มั่ว
ภาษาไทยเก่งมาก
ใช่จริงๆเก่งที่สุดในสามคน
พี่จองจูดี้ส่ง location ให้พี่จอง มีไลน์พี่จองไหม
อ่าไม่มีไลน์
อ๋ออันนี้จริงๆธรรมชาติสไตล์ถ้าเอาไลน์แบบนี้ โอ้
ทำไม
จริงๆธรรมชาติ
ทำไมอ่ะก็จะต้องส่ง location เพราะพี่จองเป็นคนขับรถจะไม่ขอไลน์เลยจะขอไลน์ใคร
โอ้จูดี้เก่งมากจริงได้แล้ว
ผมส่งฮัทจูดี้
อ่าเทคจูดี้ไม่ต้องส่งหัวใจมานะ
ส่งหัวใจเหรอ
หัวใจดิพี่จองส่งหัวใจอ่ะ
อันนี้ไม่ใช่หัวใจส่งคนอันนี้
มีหัวใจ
อันนี้เป็นตาหัวใจ
อย่างนี้เหมือนกัน
เออทำไมอ่ะ
โอเค
คันเล่นไม่ต้องอิจฉาได้ไหม
อิจฉาแปลว่า
jealous
เหรอ
อ่าอิจฉา
อ่าอิจฉาโอ้เดียนี่
โอ้
อิจฉามาก
มั่ว อิจฉา
อิจฉา อ๋อส่ง อันนี้คือมีความสุข ใช่ไหม
อ่าใช่ ฟู
อ่า
อาจจะทุกคนมีอะไร
ไม่เปลี่ยนเสื้อเหรอ เหรอ
Walking Street Outfit
Walk Walking Street แต่อันนี้ทำอย่างไร
ฉากหกชั่วโมง
อ๋อแต่งเหรอ
โอ้ โอ้อ๋อโกหกธรรมชาติดีมาก
จริง
โอเคอาจจะทุกคนพร้อมแล้วครับแต่เราแค่สิบห้านาทีพร้อมนะทุกคนอ่าหกชั่วโมงอ่าผมหกชั่วโมงต้องช่วยจูดี้โอเคห้องน้ำเร็วเราไปเจ็ตสกีแต่ห้องน้ำ
เอากี่คัน เอากี่คันสองคันพอโอเคแล้วใครขับอ่ะ
สองคันอ่า จูดี้เอาใคร
พี่จองคันแรก
ไอ้เด
อ่าส่งคนเหรอ
เดนได้อ่าเดนเอาใคร
อ๋ออ๋อพี่จ้องนะ
โอเคพี่จองเอาใคร
ผมจูดี้
แต่ถ้าเขาเล่นฟุตพี่จองอาจจะเท่ากับจากในนั้นดีกว่า
ตลก
ใช่ไหม
ละน้อย ออก ละน้อย ออก ละน้อย ออก
อ๋อ
ไม่เชื่อนะไม่เชื่อผมหรอก
เชื่อพี่จูดี้รักน้องแดน
โอเคไหม
ได้
โอ้ชอบมาก
ทำไมชม
ทำไมชอบคะท่าน
พูดพูดไม่ชอบไม่ได้ใช่ไหม
อ๋อชอบมากอ๋อ
สวัสดีค่ะเอาเก้าห้าเต็มค่ะ
อะไรอะไรนะอ่าอ่ารอพนักงานที่นี่รอเหรอ
ชอบเหรอ
ทุกครั้งที่เราจะไปต่างจังหวัดใช่ไหม ต้องมาเติมที่ปั๊มนี้ก่อน
อ๋อ
จะได้เจอเขาบ่อยๆอืม
ใช่ไหม จูดี้ติดผู้ชายมา
หืม
ติดผู้ชายมา
เอาตั้งลง
ขอสแกนใจครับ
หล่อเท่าไหร่คะ
พันสี่ร้อยเจ็ดสิบ
โอเคครับ
ลดให้ได้ไม่ได้เหรอคะ
อะไรนะฮะ
ลดไม่ได้เหรอคะ
ถ้าผมใช่เจ้าของปั๊มมันคงจะลดให้อยู่นะ
ผมผมผมขอโทษครับขอโทษครับ
อาจู
เดี๋ยวหยิบน้ำมาให้
ขอบคุณครับ
เอ่อมีสามห้อง the upstairs
อ่า
the mirror the downstairs แล้วก็ another room
อ่าโอเคดีดีดี
ที่นี่ไม่ขึ้นบนนะ
อ๋อโอเคได้ได้จูดี้ใหญ่ที่สุดต้องไปห้องใหญ่
ได้ได้
โอ้ใครอะไรใหญ่ที่สุด
อ๋อ
อะไรใหญ่ที่สุด
จูดี้หัวใจใหญ่ที่สุด
ไม่เอาพี่เกียจเดิน
ไม่ อ่ะบ้า
ไม่เอา ขี้เกียจเดิน ไป
โอเคนอนถ้วยกันสองคนพี่
อ่ะไม่ได้ไม่ได้ไม่เอาไม่เอา
อ่ะ
ไม่เต้อยากคุยข้างอกมามามา
อ่ะโอเค
อ่ะ
ติดตามให้พี่หน่อยลูกตัวเล็ก
แต่เรียกว่าตัวเล็กไปมาอะไร
จูดี้บอกว่าตัวอะไร
อาจจะถ้าตัวเล็กกว่าจูดี้เรียกว่าตัวเล็ก
ปกติพูดน้องค่ะจูดี้แบบนี้ค่อยฟังบ่อยๆแต่ทำไมพูดตัวเล็ก
ครับ ตัวเล็กก็เหมือนกับว่า มันมินนิ่งแบบว่า
ครับ
น่ารักน่ารัก ผู้ชายผู้หญิงน่ารักน่ารักมานี่เออตัวเล็กมานี่อะไรเงี้ยเออ
อ๋อ
สามร้อยสี่สิบห้าค่ะ
ก็เหมือนกับเป็นการว่า ให้เกียรติว่าตัวเล็กน่ารักน่ารัก
น่ารักน่ารัก
น่ารัก
อ๋อจูจูดี้เรียกทุกคนตัวเล็กได้ จูดี้เรียกพี่จองคัลเเลนตัวเล็กได้ แต่คัลเเลนเรียกจูดี้ตัวเล็กไม่ได้ใช่ไหม
เรียกได้ถ้าคิดว่าน่ารักก็เรียกได้
ตัวเล็ก
แต่เล่น เดี๋ยวจะโดน
ขอบคุณครับอ๋อ
อ๋อครับ ครับ
แต่จริงๆจูดี้นิสัยน่ารัก ติงติงติงที่นี่เหรอครับ เมื่อคืนนะแม่